นี่เห็ดขาลายค่ะพี่น้อง เอาบ่ได้เห็ดขาลาย แก่แล้ว อู้เขาจะอยู่จังสีนะคะเห็ด เห็ดนี้จะไม่ค่อยเก็บ แต่ว่าเห็นดอกใหญ่ค่ะ ก็เลยเก็บ เจอเธอแล้ว อู้ มีอีกบ่คะ ป้าด อู้ พี่น้องคะข่อยเห็นเห็ด ข่อยเสียดายเด้อบาทนี้ มา หนึ่งสองสามบ่มีลูกบ่คะ ข่อยอ่อนซ่อนเห็ดนะ ฮะ